วันนี้เราจะมาดูการป้อนอาหารจากมือนะครับ เป็นการฝึกลูกนกให้กินอาหารจากมือนะครับ แต่ว่าอาหารที่เขาชอบก็คือห้วยมัว ตอนนี้เขายังเด็กอยู่เขายังแทะเองไม่ได้แล้วก็ ต้องบีบให้แล้วก็ป้อนนะครับ อันนี้เราจะเรียงชื่อนะครับ อันนี้ชื่อบูบูนะครับ น้องบู นี่ครับเขาจะรู้เลยครับว่าเวลาเราบีบเสร็จแล้วเขาจะมาวิ่งมาที่มือ อันนี้มาริโอมาริโอโอลูกเอามามาริโอครับ นะครับ แล้วอันนี้ เงียบๆไม่ค่อยพูดจาแต่ว่าน่ารักมากสกาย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 เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอางับนี่ครับ ทั้งหมดก็จะเริ่มหัดกินอาหารเม็ดนะครับพวกเมล็ดพืชพวกห้วยมัวพวกอะไรนี้ครับ แล้วก็จะฝึกอย่างเงี้ยครับ ให้เขากิน นะครับโดยการที่เราบีบให้แตกแล้วก็ยื่นให้เขา แล้วพอ เขาเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับจะงอยปากเขาแข็งแรงขึ้น มากพอที่เขาจะแทะอาหารเองได้เขาก็จะเริ่มกินอาหารเองทีนี้เราก็ไม่ต้อง บีบแล้วแต่เราแค่ยื่นให้เขากินก็พอ เอาไหมลูก ของบูของบู ของบูสกาย กายเอาไหม กายเอาไหม ใหญ่ไหมลูกโอ้ยมาริโอนี่หนูจะกินอย่างเดียวเลย บู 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 สกาย บู บูสกาย หนูไม่ห้าวเหมือนเขาเลยอ่ะเขากินใหญ่เลยอ่ะหนูอ่ะ เอาไหมเนี่ย เอาไหมเอาไหม <laughs> บูนี่จะแย่งน้องกับมาริโอ โอ้ โอ้ อันนี้น้องบูไฟบูนะครับ อันนี้ มาริโอ แล้วก็อันนี้สกายสกายกินอย่างเดียวเลย กินไม่พูดไม่จาไม่เหมือนมาริโอ ไม่เหมือนบู นะครับกายไหมเนี่ยสกาย หนูอิ่มหรือยังอิ่มยังอิ่มยัง อิ่มยังอิ่มยัง ยังไม่อิ่ม อยากกินอยู่ โอ้โอ้มาริโอ โอ้ลูกโอ้ โอ้ โอ้ เอาเนี่ย นั่นแหละ โอเคครับสวัสดีครับ